ดีครับ
สวัสดีครับ
ยัง หาอยู่ครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
ปล่อยพี่ออฟ ปล่อยพี่ออฟอยู่ข้างหน้าอยู่คนเดียว
สวัสดีค่ะ
เอ้ยก็นึกว่าพี่ออฟอยากจะแบบว่าคุยกับแฟนคลับยาวๆ
โอ้โหพี่ออฟ อย่าพี่ออฟหล่อขึ้นตลอดเวลาเลยนะ
โอ้ยแก่ขึ้นมากกว่าครับ
โอ้โห
ไม่จริง ไม่จริง ติดตามผลงานมาตลอดเลย ตั้งแต่ตอนเป็น S Club เลยนะคะต้องถามความรู้สึกพี่ออฟก่อนเลย
ครับ
กลับมาครั้งนี้ค่ะในฐานะศิลปิน รู้สึกยังไงบ้างคะกับเวทีนี้
เออเห็นน้องๆครับพัฒนาความสามารถคือเด็กๆเหมือนวัยรุ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยนี้นะเขาเก่งขึ้นมากเลยนะ
ใช่
ครับ
เก่งกว่าแบบเอออายุเท่าเรานี่เต้นอย่างนั้นก็ไม่ไหวครับ
พูดเหมือนพี่แก่มากเลยนะพี่ออฟยังไม่ขนาดนั้น
ก็ รุ่นรุ่นเอ่อ S Club Talent Boy Girl ปี
ค่ะ
สองพันหก
ค่ะ พี่ออฟชนะสองพันหก
ครับผม
อ้าวงงเริ่มงงกันบนเวที
อ้าวก็ปีเดียวกับขวัญเหรอครับ
หรอ ไม่จริงไม่ใช่
พี่เดียวกันนะ
สองพันหก
ขวัญสองพันเจ็ด
ปีนี้ สองพันสิบ
ค่ะ
ห้าปี
อ่านับเอาครับ
ครับผม
ห้าปี
ห้าปีเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ตั้งแต่ก่อตั้งเลยครับ
โอ้โห
ตอนนั้นผมก็อยู่มสองครับ
โอ้โห นะฮะ
อ่า พี่ออฟครับฝากอะไรถึงน้องๆนะที่เข้าประกวดครั้งนี้หนะครับ
เออ
ก็ บางคนอาจจะคิดว่า
ค่ะ
อันเนี้ยเอ่อเรามาแข่งกันแต่จริงๆแล้วพี่ว่านะฮะมันคือการแข่งกับตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเราเราสู้กับเพื่อนเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้ให้เอ่อมีอะไรดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าแข่งกับตัวเองปุ๊บพ่อแม่เห็นเออเขาก็ภูมิใจว่าเราเนี่ยทำสำเร็จ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ฮะก็อยากจะให้น้องๆทั้ง ยี่สิบ คนหรือว่าที่ตั้งแต่โอ้โหกี่ร้อยคนนะฮะเยอะมากๆครับก็เหมือนกับว่าให้
ค่ะ
มีความฝันนี่แหละฮะมีความฝันแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ให้สู้ต่อไป ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม ครับผมแล้วช่วงนี้เนี่ยพี่ออฟนี่ผลงานมีอะไรบ้างครับทิ้งท้ายหน่อยครับ
อ่ะ
ก็มี เบอร์วงนะครับเพลงละไว้ในฐานที่เข้าใจครับวงการบันเทิงครับแล้วก็จะมีพิธีกรรายการ
ค่ะ
ครับ
ซี พี Kitchen
ซี พี Kitchen ติดตามตลอดเวลาทำอาหารตามตลอดเลย
อ่า
ก็เป็นรายการอาหารนะครับออกอากาศทางช่อง True Insight ครับ
อ่านะครับยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ
มีอีกนะฮะ
วันนี้ มีอีกแล้วครับ
เอาอีกไหมครับ
เอาอีกครับ
เอาอีกค่ะ
รายการ Buddy วี เจ ครับอันนี้จะอยู่ช่อง
อ่า
เอ เอฟ Channel ครับ
เอ เอฟ Channel นะครับ
ทุกวันจันทร์เวลาสามทุ่มก็จะมีออกกับซานิครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับที่เขาจะเอาศิลปินเอ่อ เอ เอฟ ใช่ไหมครับมาเป็นคู่กันใช่
เอเอฟทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
ไหมเออได้ดูอยู่ครับได้ดูอยู่
โอ้เยี่ยมเลย
ติดตามมาตลอดเลยทุกคนเลยนะคะอันนี้
ติดตามครับผมมีอีกไหมครับ
เอาอีกไหมครับ
เอาอีกครับ
เอาอีกค่ะ
ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้จะมีเป็นซิทคอมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามดูเอาแล้วกันครับอยู่ช่องเอ่อไทยที
อ่า
พี บี เอส ครับผม
อื
นี่โหผลงานเยอะจริงๆพี่ออฟสุดยอดนะคะ
ม
เดี๋ยวจะติดตามทุกผลงานเลยรับรอง
ก็ได้ผู้ใหญ่ฮะผู้ใหญ่ที่นี่ก็สนับสนุนผมด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทาง
ครับผม
S Club ด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านครับทำให้ผมเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
มีวันนี้ฮะ
ครับผม
ขอบคุณจริงๆครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ออฟมากค่ะ
พี่ออฟเอฟหกนะฮะพี่ชาย
ขอบคุณค่ะ
ครับนี
ใหญ่ของเรานั่นเอ่งครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ออฟครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โอ้